คือว่า ฉันกับ นิชิมิยะ เรามาเป็นเพื่อนกัน จะได้ไหม
เพื่อนงั้นเหรอล้อเล่นหรือเปล่าอ่ะนายแกล้งกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
นี่คือเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเรา
รู้มา ถ้าเธอเข้ากับคนอื่นไม่ได้ ทุกคนจะคิดว่าเธอน่ารำคาญนะ
เป็นเพื่อนกัน
ล้อเล่นกันหรือเปล่านะ
ฉันมันเลวที่สุดแล้ว ฉันไม่ควรมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ แต่อย่างน้อย ฉันก็ไม่อยากทำให้นิชิมิยะต้องร้องไห้อีก แล้วเจอกัน ใช่หรือเปล่านะ
วันนี้พี่ผูกผมหางม้าเหรอเอ๋อทำหน้าแปลกจัง
คือฉันต้องรีบไปแล้วนะ นิชิมิยะ
ฉันชอบเธอ
ดวงจันทร์เหรอ
เมื่อฉันอยู่ในห้วงแห่งรัก มันตั้งเมื่อไหรกี่ครั้งที่เราต้องเสียน้ำตากันนะ
เอาจริงดิ
โชยะน่ะ
ลองมานับกันดู
เป็นเพื่อนกับคนอย่างฉัน
แสงในวันใหม่ก็เข้า
ขอโทษนะสำหรับเรื่องสมัยประถมนะ
มา
เธอเรียนภาษามือมาด้วยเหรอ
สะท้อนน้ำตา
นายเนี่ยเจ๋งจริงๆเลยนะ
ฉันจะไม่กลัว จนกว่าฉันจะได้ลองเล่น
ขอบคุณนะ อิชิดะ
มันช่างเป็นคำที่เรียบง่ายแต่ ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดเลย ว่าแต่นิชิมิยะ ฉันน่ะ โชโกะ
ถ้อยคำที่ฉัน อยากให้ เธอฟัง และคำเหล่านั้นยังคงเหมือนที่บอกไว้
นิชิมิยะ
และจะไม่มี
ฉันอยากจะช่วยเธอ
วันเปลี่ยนไป
ให้มีชีวิตอยู่ต่อไป
ที่รัก เป็น
A Silent Voice
หนึ่งทาง
รัก ไร้เสียง
ที่มัน จะช่วยให้เรา
23 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์